นี่คือคนที่เราจะฆ่ารายต่อไป มึงเลือกคนที่ง่ายที่สุดมาคนหนึ่งแล้วกัน
ฟ้า มึงแน่ใจใช่ไหมว่ามึงจะลุยต่อ คราวก่อนมึงก็เกือบโดนจับได้เลยนะเว้ย
ทำไมวะ มึงเกิดกลัวขึ้นมาเหรอ
เออ กูยอมรับว่ากูกลัว แล้วตอนเนี้ย ตำรวจเขาก็รู้จักหน้ามึงแล้ว จากแฝดของมึงไง
กูไม่กลัว มึงจะกลัวที่อะไร ถ้ากูโดนจับได้อะกูจะรับผิดชอบคนเดียว ลินลี่ มึงแค่ไปเอารายชื่อคนที่ลักลอบซื้อยีนจากแผนกทะเบียนราษฎร์ที่มึงทำงานอยู่มาให้กูอีกแค่คนเดียว งานมึงก็จบแล้ว ส่วนไอ้เก่ง มึงก็เอาไอ้คนนั้นมาให้กูเหมือนทุกครั้งก็พอ
แต่ว่า
ถ้ามึงเปลี่ยนใจจะไม่ทำเดี๋ยวกูทำเอง
มันไม่ใช่แบบนั้นนะไฟฟ้า กูไม่ทิ้งมึงหรอกมึงกับกูโตมาด้วยกัน กูรู้ว่าคนอย่างมึงก็ไม่โบยความผิดมาให้พวกกูแน่ แต่ว่าพวกกูสองคนอะ เป็นห่วงมึงนะไฟฟ้า
ใช่ มันไม่มีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้แล้วหรอ
วิธีอื่นเหรอ มึงเห็นไอ้พวกที่แหกปากประท้วงอยู่ปะ กูเห็นแม่งแหกปากตั้งแต่กูเกิด จนตอนนี้แม่งยังไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นมาเลย ต่อให้มึงแหกปากดังไปถึงดาวอังคารก็ไม่มีใครได้ยินมึงหรอก เพราะพวกเราเป็นประชากรชั้นล่าง กูเลยเลือกใช้วิธีเงียบๆ ความเงียบที่ส่งเสียงดังเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการ
แต่ถ้ามึงโดนจับได้ มึงตายแน่ๆอีฟ้า
แล้วที่มึงหายใจอยู่ทุกวันนี้มันต่างกับตายตรงไหนวะ มึงจำไม่ได้เหรอตอนไปสมัครงานแต่ละที่เลือดตาแทบกระเด็น พอใครๆรู้ว่าพวกเรามียีนนั่นน่ะ ก็ทำตัวขยะแขยงให้กับพวกเราแม่เป็นโรคติดต่อร้ายแรง ตัดโอกาสตัดความฝัน ตัดทุกอย่างที่เราควรจะได้ ส่วนไอ้เก่ง มึงอยากเป็นตำรวจ กูอยากเป็นหมอ แต่ที่พวกเราเป็นไม่ได้ก็ไม่ใช่เพราะไอ้กฎหมายนั่นหรอ แล้วความจริงก็คือ ทั้งกูกับมึงก็ไม่ได้มียีนฆาตกรนั่น แต่พ่อมึง ยายกู ขายยีนนั่นให้กับคนอื่น แม่งเกิดมาจนยังไม่พอ ยังต้องมารับเคราะห์แทนคนอื่นอีก ถูกตราหน้าว่าเป็นฆาตกรตั้งแต่ยังพูดไม่ได้เลยด้วยซ้ำส่วนมึง มึงลืมความเจ็บปวดที่โดนพ่อตบพ่อกระทืบไปแล้วเหรอ มึงลืมรสชาติของพ่อมึงไปแล้วเหรอ พวกมึงสองคนจำไม่ได้เหรอว่าเราแม่งเจออะไรกันมาบ้าง
แล้วถ้ามึงทำสำเร็จตามแผน มึงคิดว่าเราจะล้มกฎหมายนั่นได้จริงเหรอวะ
กูไม่รู้ กูรู้แค่ว่ามันจะทำให้กูได้แก้แค้นให้แม่กู ไอ้นรกนั่น กูจะเปิดประตูนรกให้แม่เอง
ดี เอ็น เอ ของเหยื่อทุกคนออกหมดแล้วนะ เหยื่อทุกคนมียีนฆาตกรหมด ยกเว้นคนที่โดนคนร้ายฆ่านอกแผนการ แล้วก็มีการปลอมแปลงทุจริตว่าเหยื่อเป็นบุคคลที่ไม่มียีนฆาตกร
ปลอมยีน
ใช่จ้ะ ตามเอกสารราชการแล้วเหยื่อทุกคนไม่ได้มียีนฆาตกร แต่พอไปตรวจสอบตามที่สารวัตรบอก ก็พบว่าเหยื่อทุกรายมียีนฆาตกร
ผมก็เคยได้ยินมาบ้างนะ แต่ไม่เคยเจอเคสจริง เพราะโทษฐานทางกฎหมายมันรุนแรงมากโดนทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายเลย
แต่มันไม่ใช่แค่เรื่องนั้นนะรัน ตอนนี้มันกลายเป็นว่า คนไม่มียีนฆาตกรเป็นฆาตกรฆ่าคนที่มียีนฆาตกร นี่คนร้ายพยายามจะส่งแมสเสจอะไรหรือเปล่า
สารวัตรครับ ผมขอดูผลของระพีได้ไหมครับแหมเหนื่อยกับลูกคนอื่นมาทั้งวันแล้ว เมื่อไหร่เราจะมีของเราไว้ให้เหนื่อยกันเองบ้างนะ
เราคุยกันหลายรอบแล้วนะ ว่าเราจะไม่มีลูก
ทำไมล่ะจ๊ะที่รักกลัวหุ่นเสียเหรอไม่เป็นไรหรอกนะถึงที่รักไม่สวยอะพี่ก็รักอยู่ดี
ฉันบอกไม่มีก็คือไม่มี ถ้าพี่อยากมี ก็ไปมีกับคนอื่น
ผมพอเข้าใจแล้วครับว่าทำไมระพีไม่ยอมมีลูกแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับคือถ้าระพีเกี่ยวข้องกับการทุจริตซื้อขายยีนจริงผมก็อยากจะรู้ความจริงเกี่ยวกับขบวนการนี้ทั้งหมดแล้วก็จับตัวคนผิดมาลงโทษให้หมดเลย
ถูกของจ่านะ การจับตัวคนผิดก็เป็นเรื่องที่ควรทำนะจ่าแต่ผมคิดว่าตอนนี้เราควรใช้ช่องทางนี้ในการล่อจับฆาตกร ผมสงสัยจริงๆว่าไอ้ตัวฆาตกรมันรู้ได้ยังไงว่าใครซื้อขายยีนบ้าง
นั่นก็น่าสงสัย แต่สิ่งที่น่าระวังมากกว่านะครับสารวัตร ห้ามให้เรื่องนี้หลุดไปเป็นอันขาด เพราะคนที่โดนทัวร์ลงคนแรกก็คือพ่อของสารวัตร
แต่ว่าดรชลธรไม่เกี่ยวนี่ครับดรแค่เป็นคนออกกฎหมาย
ต้นตอของการทุจริตไง ไม่มีใครที่อยากจะมียีนฆาตกรหรอกนะ แล้วก็ไม่มีใครอยากโดนจำกัดสิทธิเสรีภาพของตัวเอง ใช่ ใช่เลย ใช่เลย นี่แหละคือสิ่งที่ฆาตกรพยายามจะบอกตลอดมา มันตรงกับหนังสือเล่มนี้เลย
วิทยาศาสตร์การแพทย์กับการกีดกั้นความเป็นมนุษย์
โห โคตรฉลาด แล้ว นี่ฟ้าทำไงต่อ จะฆ่าให้ครบสิบศพเหรอ แล้วไงอ่ะ
เราต้องกลับไปที่ต้นตอของเรื่อง